สวัสดีครับก็พบกับผมนัสแกมเมอร์ครับกับเกม Bad Dream ตอน Hospital นะ ตั้ง2000แล้วผมลืมพูดไปนะว่า <coughs> ซีรีส์เกมนะ ซึ่งตอนนี้น่าจะมี6ภาคนะฮะ ต่อกันเลยนะฮะ ภาค Hospital นะฮะ ขอให้ดูแบบ full screen นะ ผมก็เล่นจอใหญ่นะฮะไปเลยฮะ ผ้าตกลงมา อะไรวะ1อ๋อสี1 2 3 4 5อ๋อ5หายเดี๋ยว6โอเค ต่อไป มีผ้า อ๋อนี่คือห้องที่เราโผล่มานะห้องนี้ต่อ ไม่เป็ดน่ารักอะบีบเป็ดเล่นก่อน ไม่ใช่ละไม่ใช่เรื่องเลย มันลูกตาอะไรมองเราอยู่นะฮะ ได้กุญแจมา ไม่มีอะไรโอ้ย ตกใจ นี่อ้วนแดกไก่นะนะ ได้ถังมา โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ไปไม่ได้นะห้องนั้น อะไรอ่ะ อุ้ย ได้มีดกับจานมานะ ได้ยามาด้วย ได้สีแดงมาแล้วนะ ไอหมอนี่มาอีกแล้ว โอ้โหตกใจเสียงมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าห้องนี้จะไม่มีอะไรแล้วมั้งนะออกไปเฮ้ย โอเค ห้องอาหารมีอะไรปะ มีดใหม่อ่ะ เอามาทำแล้วมีดเอามา เอามีด นี่หมดแล้วอ่ะมองมีด สีแดงใหม่แล้ว อ่ะสีแดงได้แล้ว เหลือสีเขียว สีเทาแล้วก็สี น้ำตาล แล้วก็อีกมากมาย เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวไก่มันหนีเหรอครับ ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม วันนี้ไม่มีเหมือนเดิม เอ้าจะขี้เหรอครับ เอาน้ำทำอะไรอ่ะ ห้องนี้มีอะไรปะ จะหมดมั้งห้องเนี้ยนะ เฮ้ยห้องนี้ก็หมดแล้ว เหลือห้องนี้เปล่าวะ แต่ว่าห้องอาหารจะหมดแล้วเนาะ ห้องนี้มีอะไรปะ อ๋อไอ้อ้วนหาย ห้องสีน้ำตาลมา ขี้ๆเลยทีเดียวเฮ้ย อะไรอยู่แม่งมาเลยแม่งรอกูนี่ครับผม ไหนครับ อุ๊ย อ้อ เสียงเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ เฮ้ย สีแดงมีแล้วอ่ะ คือเอาง่ายสีแดงเรามีแล้วอ่ะ เนี่ยสีแดงมีแล้วค่ะสีเทาสีเขียว อ๋อมันสีเขียวเอาแดงเฮ้ย What the hell นางพยาบาล อ๋อไอ้นั่นไอ้คนเมื่อกี้อะอยู่ห้องนั้น สีเขียวแล้ว ขาดสีเทากับสี เหลืองนะ นางพยาบาลที่มาทำอะไรอ่ะ อุ๊ย กุญแจ ไม่ได้ห้องนี้โอเค เหมือนจะเป็นแบบว่าโรงพยาบาลบ้านะ ห้องน้ำไม่มีแล้วบนไอ้น้ำอะ สีน้ำตาลอีกอะ แดง อันนี้ก็แดง ให้กูได้ดีมากเลยนะ พูดหมอไม่มีอะไรปะเนี่ยฮะ13ไม่มีอะไร โรงอาหารนะ อ๋อคนนี้ห้องนี้เข้าได้เฉยเลย โอ้โหหาอยู่2สีนะฮะตอนนี้ฮะ ขาดอยู่2สี ขาดอยู่2สีนะตอนนี้ ก็หาก็เข้าห้องนี้ได้แล้วแต่มันยังไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรผมกดเลย โรงพยาบาลไม่เกี่ยวอะไรปะเนี่ย ตรงนี้มีคนตาย ตรงนี้ก็มีคนตาย เฮ้ยไอ้ที่ฟังมา ขึ้นมา5 บาทอ๋อ นี่ สีเหลือง ทำอะไรอ่ะ ซื้อน้ำเพื่อแค่นี้ เหรอ บอกตรงนะมันโคตรเปลืองนะเว้ย5 บาทมันมาซื้อน้ำ เอามาใส่อะไรเปล่าวะ เอาใส่อะไรเปล่าฮะ ห้องเนี้ย เอามาใส่น้ำ มาใส่น้ำเมื่อไหร่ต่อ สีเขียว ถ้าผมขาดอยู่3สีนะ โอ้โหไม่รู้ว่าไม่มีอะไรนะเนี่ย เอาเทอร์โมมิเตอร์มาทำอะไร หมอก็ไม่ใช่ มันนี่ก็ไม่ใช่ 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 งงแล้วนะจุดนะ งงแล้วนะเอ้าเฮ้ย หาย หมอหาย หมอเย็บแผลเรียบร้อยแล้วอ่ะหมอเย็บแผลเร็วมากเลย หมอฤาษีเทียนมา คือ มาเพื่อ เอาง่ายมึงมาเพื่อ อ๋อเข้าใจนะ เอาสีเทียนมาระบายจบ Next time try to use ตรงนี้นะอ่านนี้อยู่ไม่มีแฮปปี้ด้วย โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย กับเกม Bad Dream Hospital นะครับ บ๊ายบาย เจอกันตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรที่ตามชมกันนะครับ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย